สวัสดีครับสำหรับข้อ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ โจทย์บอกว่าเส้นลวดตรงยาวเส้นหนึ่ง ยาว สอง แอล มีประจุ Q กระจายสม่ำเสมอ ให้หาสนามไฟฟ้าในแนวรัศมี เป็นระยะ L ในแนวตั้งฉากกับเส้นลวด ณ ตำแหน่ง จุดกึ่งกลาง ที่กอไก่กึ่งกลางลวดนะครับ ก็ถ้าเราเอาข้อมูลจากโจทย์มาเขียนเป็นภาพก็จะได้ภาพดังนี้นะครับ ก็คือมีเส้นลวดยาว สอง แอล เราให้วางตัวในแนวแกน x นะครับ หาสนามไฟฟ้าที่ระยะ L นะครับ ตรงนี้เป็น y ก็เปลี่ยน y เป็น L นะครับ y เท่ากับ L ที่จุด P จากปัญหานี้เห็นว่าเราก็ใช้แนวคิดเหมือนที่เราเคยทำมาตลอดก็คือแบ่งลวดเป็นความยาวส่วนย่อยยาว dx นะครับ dx ก็จะอยู่ห่างจากจุด P เป็นระยะ r นะครับ ที่มีค่าเท่ากับ square root x กำลังสองบวก y กำลังสอง เพราะเราให้จุดนี้เป็นจุดกำเนิดนะครับ ดังนั้นระยะ x คือระยะตรงนี้นะจากจุดกำเนิดถึงลวดยาว dx นะครับ ส่วน y ก็คือระยะห่างจากจุด origin นะครับ ไปถึงจุด P ครับ ใส่อยู่ในรูปตัวแปร x y ไปก่อนนะครับ จุด P ตรงนี้ก็จะทำมุมซีตานะครับ นั้นจากนิยามของสนามไฟฟ้าเราก็จะได้ว่าถ้าลวดยาว dx มีประจุ dq เท่ากับ lambda dx นะครับ เมื่อ lambda ก็คือความหนาแน่นประจุเชิงเส้น นั้นเราสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งได้ว่า lambda เท่ากับ q ส่วน สอง แอล นะครับ เราเห็นว่าณจุด P สนามไฟฟ้าก็มีค่าเท่ากับ k dq ส่วนด้วย r square ถ้าเราแทน r ด้วย x กำลังสองบวก y กำลังสองนะปัญหานี้เราก็เห็นว่าเราสามารถแยกสนามไฟฟ้าออกได้ในสององค์ประกอบก็คือ สนามไฟฟ้าตามแนวแกน x กับสนามไฟฟ้าตามแนวแกน y เราจะเห็นว่าปัญหาเนี่ยมีสมมาตรตามแนวแกน x ก็คือถ้าเราพิจารณาสนามไฟฟ้าจากประจุ dx ตรงนี้เราสามารถสร้างประจุ dx ที่อยู่ตำแหน่งตรงข้ามที่ห่างไปเป็นระยะลบ x จากจุดกำเนิดนะครับ ก็จะให้องค์ประกอบตามแนวแกน x เหมือนกันเนี่ยซึ่งสนาม dx สองอันนี้ก็จะหักล้างกันนะครับ นั่นคือถ้าเราอินทิเกรตตลอดตามความยาวของเส้นลวดนะครับ เราก็จะได้สนามตามแนวแกน x มีค่าเท่ากับศูนย์ เหลือเฉพาะองค์ประกอบของสนามไฟฟ้าตามแนวแกน y นะองค์ประกอบของสนามไฟฟ้าตามแนวแกน y ก็ได้จากการอินทิเกรตนะครับ ดังนั้นเราได้สนามไฟฟ้ารวมของปัญหาเนี่ยจะเป็นเฉพาะองค์ประกอบตามแนวแกน y ก็แทนค่าการอินทิเกรตเป็น de cosine theta นะครับ de cosine theta จากภาพจะเห็นว่า cosine theta ก็คือ y ส่วนด้วย square root x กำลังสองบวก y กำลังสอง เราแทนค่า e ด้วย k dq ส่วน x กำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ แล้วก็แทน dq ด้วย lambda dx และแทน cosine theta ด้วย y ส่วนด้วย square root x กำลังสองบวก y กำลังสองนะและลิมิตการอินทิเกรตจากลบ l ถึง l นะเพราะเราอินทิเกรต x จากตรงนี้นะครับจะเห็นว่า k lambda และ y เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงตามการอินทิเกรตเราย้ายออกมานอกลิมิตการอินทิเกรตได้นะครับ เราก็จะเหลือเฉพาะพจน์ของการอินทิเกรต dx ส่วนด้วย x กำลังสองบวก y กำลังสองทั้งหมดกำลังสามส่วนสองนะครับ มาจากอันนี้นะอันนี้กำลัง x กำลังสองบวก y กำลังสองคูณกับ x กำลังสองบวก y กำลังสองกำลังหนึ่งส่วนสองรวมกันเป็นกำลังสามส่วนสองนะครับผมยกภาพมาหน้าใหม่แล้วกันนะครับเห็นว่าปัญหาที่ซับซ้อนของเราตอนนี้คือพจน์การอินทิเกรตพจน์นี้นะครับพจน์การอินทิเกรตพจน์นี้จะค่อนข้างซับซ้อนนะครับ นิสิตสามารถหาวิธีการแก้ปัญหาการอินทิเกรตอันนี้จากอินเทอร์เน็ตได้นะผมจะไม่แสดงให้ดูในที่นี้ เราจะพบว่าอินทิเกรต dx ส่วนด้วย x กำลังสองบวก y กำลังสองกำลังสามส่วนสองเนี่ย ได้เท่ากับ x ส่วนด้วย y กำลังสอง คูณกับ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ แล้วเราก็ใส่ลิมิตการอินทิเกรต จากลบ L ถึง L เนี่ย เราก็แทน L แล้วก็ลบ L เข้าไปในตัวแปร x เราก็จะได้ ดึง y กำลังสองมาข้างนอกนะครับ ก็กลายเป็น หนึ่ง ส่วน y กำลังสอง แทน x ด้วย L x กำลังสองด้วย L กำลังสองนะครับ เราก็ได้เป็น L ส่วนด้วย square root L กำลังสองบวก y กำลังสองลบด้วยลบ L ส่วนด้วย square root L กำลังสองบวก y กำลังสอง ลบกับลบ ตัดกัน กลายเป็นบวกเนาะ นั้นพจน์ด้านหลังเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น สอง L ส่วนด้วย square root L กำลังสองบวก y กำลังสอง กลับไปดูที่ปัญหาของเราเห็นว่า L คืออะไร L ก็คือระยะ y นั่นเองนะครับ y เท่ากับ L นะครับ ดังนั้น จะเห็นว่า แล้วก็ y เท่ากับ L แล้วก็ จากภาพเห็นว่า L ส่วนด้วย L กำลังสอง นะครับ บวก y กำลังสอง L คือระยะ ตรงนี้ นะครับ y กำลังสอง นะเห็นว่า L ส่วนด้วย square root L กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ย ก็คือ sin เซตาศูนย์ นะครับ sin เซตาศูนย์คืออะไรเซตาศูนย์คือมุม ที่เราวัดจากจุด P หรือจุดกึ่งกลางเนี่ยไปถึงปลาย ของ ตัวนำ นะครับ อันนี้คือมุมเซตาศูนย์นั้นปัญหาอันเนี้ย ก็คือเราอินทิเกรตจาก ลบ L ถึงบวก L ซึ่งตำแหน่งนี้ก็จะสอดคล้องมุม เซตาศูนย์ ลบเซตาศูนย์ถึงบวกเซตาศูนย์เช่นกัน นะครับ เราแทนค่า L ส่วนด้วย square root L กำลังสองบวก y กำลังสองด้วย sin theta ศูนย์เข้าไปในสมการ อินทิเกรตนั้นเราได้พจน์การอินทิเกรตนะเขียนใหม่อีกครั้งหนึ่งจะได้ เห็นภาพ dx กำลังสองส่วนด้วย x กำลังสองบวก y กำลังสองทั้งหมดกำลังสามส่วนสองเนี่ยทั้งพจน์นี้จะมีค่าเท่ากับสอง sin theta ส่วนด้วย y กำลังสอง นะครับ เราก็แทนพจน์การอินทิเกรตนี้กลับเข้าไปด้านบน เนาะเราก็จะได้ e นะครับมีค่าเท่ากับ k lambda sin theta ศูนย์ส่วน l นะหรือเราแทน sin theta ศูนย์ ด้วย l ส่วนด้วย square root จริงๆพจน์นี้สมการนี้เราต้องแทน y ด้วย l อีกทีหนึ่งด้วยเนาะ นั้นเราจะได้สอง k lambda l หารด้วย l คูณด้วย square root l กำลังสองบวก l กำลังสอง นั้น เราได้ e เท่ากับ l กำลังสองบวก l กำลังสองก็กลายเป็นสอง l กำลังสอง สอง l กำลังสองถอด root ก็ได้ square root สอง l นะ อันนี้ l ตัด l ไป ก็ได้ พจน์นี้ก็จะได้เป็น square root สอง คูณด้วย l ดังนั้น root สองตัดกับสองก็เหลือ square root สองอยู่เพราะฉะนั้นเราได้สนามไฟฟ้า E เท่ากับ square root สอง k lambda หารด้วย L นะ อันนี้คือขนาดสนามไฟฟ้า สำหรับปัญหานี้ คำถามต่อไปข้อขอไข่ถามว่า ถ้าเราย้ายไปอยู่ที่ปลาย ด้านในด้านหนึ่งก็คือแทนที่จะหาสนามไฟฟ้าที่จุดกึ่งกลาง ห่างไปเป็นระยะ L เราหาสนามไฟฟ้าที่ ปลายด้านใดด้านหนึ่งโดยที่ y เท่ากับ L เราก็ยังใช้ลักษณะปัญหาแบบเดิมได้นะ นั้นเราจะเห็นว่าเราสามารถใช้แนวคิดเดิมเลย นะแต่ว่าเราเริ่มต้นจากสมการนี้ ได้เลยนะแล้วเปลี่ยนลิมิตการอินทิเกรตจากลบ L ถึง L เป็น อินทิเกรตจาก ศูนย์ถึง สอง L แทน นั้นเราเอาสมการนี้ไปใช้สำหรับสนามไฟฟ้าตามแนวแกน y นะครับเปลี่ยนจากลิมิตการอินทิเกรตจาก ศูนย์ ถึง สอง L แทน นะครับ นั้นเราก็ได้สนามไฟฟ้าตามแนวแกน y มีค่าเท่ากับ k lambda y คูณด้วยกับ x หารด้วย x กำลังสอง คูณด้วย square root x กำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ เสร็จแล้วเราก็แทนลิมิตนะครับ x ด้วย สอง แอล นะครับ กับ ศูนย์ เข้าไปในสมการนี้ ถ้าเราแทน x ด้วย ศูนย์ พจน์ก็จะเหลือ ศูนย์ งั้นเราแทนด้วย สอง แอล เราก็จะเหลือแค่ สอง แอล ส่วนด้วย square root สี่ แอล กำลังสอง อ่ะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับ เราต้องแทน y ด้วย L ด้วยเท่ากับ เพราะเรากลับไปดูที่ปัญหาของเรา y คือ L นะเราแทน y ด้วย L แทน y ด้วย L กำลังสองนะครับ อาจจะเห็นว่า L ตรงนี้ตัดกับ L ข้างบนเนี่ยเราก็จะเหลือ k lambda สองย้ายมาข้างนอก สอง k lambda หารด้วยข้างล่างก็จะเหลือเป็น square root สี่ แอล กำลังสองบวก L กำลังสองก็กลายเป็น square root ห้าคูณด้วย L นะครับ อันนี้ก็คือเราจะได้องค์ประกอบของสนามไฟฟ้าในแนวตั้งฉากตามที่โจทย์กำหนดแล้วนะครับ แต่เพื่อให้คำถามนี้สมบูรณ์นะ เพราะเห็นว่าจริงๆแล้ว กรณีนี้ถ้าสนามสนามไฟฟ้าที่ปลายเนี่ย สนามมันจะไม่ได้มีสมมาตรนับตามแนวแกน x แล้วเนี่ยนั้นเราลองดูว่าสนามไฟฟ้าตามแนวแกน x จะมีค่าเท่าไหร่ ก็ถ้าเราย้อนกลับไปดูสนามไฟฟ้าตามแนวแกน x ก็คือองค์ประกอบสนามไฟฟ้าคูณกับไซน์ซีตานั่นเอง ถ้าเกิดเราตั้งมุมเซตาคือมุมด้านนี้ นั้นองค์ประกอบตามแนวแกน x ของปัญหานี้คือ ex sin theta เราก็แทนค่าเข้าไป sin theta ก็คือ x หารด้วย square root x กำลังสองบวก y กำลังสองนะครับ แทนเข้าไป เราก็รวม x กำลังสองบวก y กำลังสองกับ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองทั้งหมดกำลังสามส่วนสอง ส่วนข้างบนก็จะเหลือ x dx k กับ lambda ไม่เปลี่ยนแปลงตามการอินทิเกรตก็ย้ายมาไว้ข้างนอกนะครับ เราก็จะได้อะไรครับอ่าอินทิเกรตศูนย์ถึง สอง แอล นะครับสำหรับ x dx ส่วนด้วย square root เอาไม่ใช่โทษทีครับ ส่วนด้วย x กำลังสองบวก y กำลังสองทั้งหมดกำลังสามส่วนสองพจน์นี้อินทิเกรตไม่ค่อยยาก แต่ว่าก็เหมือนกันนะครับ เราจะไม่เสียเวลาอินทิเกรตตรงนี้นิสิตไปหาวิธีการแก้ปัญหาเองนะครับ เราจะได้พจน์การอินทิเกรตนี้มีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนด้วย square root x กำลังสองบวก y กำลังสอง นะครับ แทนลิมิตจากศูนย์ถึง สอง แอล นะครับ เข้าไป นั้นสมการนี้ พอเราแทนลิมิตศูนย์ สอง แอล เข้าไปเราจะได้ มีค่าเท่ากับ k lambda คูณด้วยหนึ่งลบ y ลบด้วยหนึ่งส่วนด้วย เอ่อ อันนี้เกินนะ y กำลังสองเฉยๆ สี่ y กำลังสอง อืม ต้องเป็น สี่ แอล กำลังสองนะครับ โทษที เอาใหม่ เอาใหม่ ลบ ตรงนี้จะเป็น สี่ แอล กำลังสอง นะครับ บวก y กำลังสอง เช่นเดิมนะครับ เราแทน แลมดาด้วย q ส่วน สอง แอล ผมลืมไป นะ แลมดาด้วย q ส่วน สอง แอล แทน y ด้วย L นั้นเราจะได้หนึ่งส่วน L ลบ หนึ่ง ส่วน แทน y ด้วย L ก็เป็น L กำลังสอง สี่บวกหนึ่งก็กลายเป็น square root ห้า แอล นะ ดึง L ออกมาข้างนอกทั้งหมด เราจะได้ k q ส่วน สอง L กำลังสอง คูณด้วยหนึ่ง ลบ หนึ่งส่วน root ห้า นะครับ เช่นกัน ถ้าเราแทน ey นะแทน lambda ด้วย q ส่วน สอง แอล เราก็จะได้ นะครับ ey มีค่าเท่ากับ k q ส่วนด้วย square root ห้า L คูณด้วย สอง แอล เนาะ นั้น สองตัดสองไป L กับ L รวมกันก็กลายเป็น L กำลังสองนั้น อันนี้จริงๆเราจะได้เป็น ey มีค่าเท่ากับ k q ใหญ่ส่วน square root ห้า L กำลังสอง นะครับ ถ้าเรากลับไปแก้ข้อแรก เมื่อกี้ลืมแทนค่า lambda เนาะ นั้น เราจะได้ lambda มีค่าเท่ากับ square root สอง k แทน lambda ด้วย q ส่วน สอง แอล นะครับ สองตัดนั้นเราได้เป็น K Q ใหญ่ ส่วน รูทสอง L กำลังสอง นะเป็นคำตอบสุดท้าย สำหรับข้อนี้ โอเคนะครับ